สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้องยังมื้อแลงคือเก่า มาเลี้ยงงัว <laughs> โอ้ย มาเลี้ยงควาย เว้าขึ้นก็ผิดโลด มันเคยเฮ็ดแต่นำงัวนำควายนั่นโลด หลงๆ ลืมๆ พี่น้อง เลี้ยงควายพี่น้อง งานเลี้ยง งานเลี้ยงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมีแนวมาบอกให้พี่น้องฟังอยู่ พี่น้องเกษตรกรผู้คิดอยากเลี้ยงควายพี่น้อง ช่วงนี้ควายราคาถูก ซื้อควายเลี้ยง อย่าซื้อตัวขี้ร้ายพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าซื้อตัวละงามแบบตัวละ 300,000 400,000 บ่แม่น ซื้อก็ให้เบิ่งหนัง เบิ่งแข้งเบิ่งขามันพี่น้อง เป็นควายหนังหนา หันสิซื้อเลี้ยง ควายหนังหนา ขาใหญ่ ปากใหญ่พี่น้อง โครงสร้างสูง ท้องอ่าง ก็เลี้ยงมันจั่งบ่เสียเวลาพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ๆ ก็อย่าซื้อควายเฒ่าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้เด้ ก็เขายาวๆ จั่งซี้อย่าไปซื้อมาเด้ จั่งซี้เขาสิลูกสามมาเด้นี่ อันสิซื้อก็อย่าให้เกินลูกตัวที่สาม แต่ว่าก็อย่าซื้อแพง หันเฒ่าๆ จั่งซี้ บางคนเห็นควายนี่ มันราคามันสิต่างกันนี่พี่น้อง ควายหนุ่ม ควายสาว ควายลูกแรกนี่ ราคาสิบ่แพงเด้ โอ้ย โอ้ย ราคาแพงไหมลืม <laughs> ควายลูกแรก ควายแม่สาวลูกแรก ราคามันสิแพง แต่ว่าควายเฒ่า ลูกสี่ลูกห้าล่ะ มันถูกเด้ ส่ำนี่ก็แม่ละ 25 นึงเด้ แม่ลูก บ่ได้แพงเด้ แม่ละ 25 ส่ำนี่ก็แม่ละ 25 แม่กับลูก ลูกก็ทันได้ใหญ่ดอก แต่ว่าหันลูกมันหลาย มันขึ้นอยู่กับลูกมัน ลูกหลายมันถูก คันลูกน้อยมันก็แพง มันเป็นหยังอนาคตยังไกลแม่พี่น้อง ซื้อก็ซื้อเอาอนาคตมัน บ่แม่นว่าซื้อมาเลี้ยงอยู่นำเฮาแล้วสุดลูกแล้วสิซื้อมาเฮ็ดหยัง ก็ซื้ออย่างน้อยๆ ก็ให้ลูกบ่ให้เกินสอง ของผมตัวนี้ลูกสี่เลยเด้นี่ ลูกตัวที่สี่ล่ะ สภาพก็ยังดีอยู่ แต่ว่าก็มันบ่สำบาย เมื่อกี้มันก็เลยจ่อยแน่ ตัวนั้นก็ลูกสี่แหละคือกันนะ ลูกสี่ มีแม่สิลงน้อยหนองนั่นล่ะ เป็นลูกอันผึ้งม่าน ผึ้งผสม นี่พี่น้อง ผึ้งผสม แม่นี่ก็สูงอยู่เด้ เกือบ 104 พุ้นเด้ แม่เพิ่นก็มาอันจาก 138 นั่นแม่เพิ่นน่ะ ความสูง 138 ช่วงนี้ควายมันถูกก็อย่าไปซื้อหลายอันจิบปอนั่น อันตัวละอัน แม่กับลูกตัวละ11,000นั่น มันน้อยมันอันละราคามันถูกมันก็เลี้ยงมันก็เสียเวลาก็คือธรรมดาแต่ว่าถ้าทุนเฮาบ่หลาย คันเฮามีทุนแน่อย่าไปเลี้ยงหลายโตเลี้ยงที่ ซ้ำนี่ก็แม่ลูกก็ บ่ฮอด 40,000 นี่เห็นบ่นี่เฮี้ยงกันอยู่นี่ แม่ลูกนั่น คันสิสูงสุดก็สิ 40,000 เขาสิฮ้อง 45 นั่นล่ะ เฮาก็ต่อเอาก็สิเขาก็สิขายบาง 40,000 40,000 นี่แหละมันบ่ฮอด 50,000 ดอกควายซ้ำนี่แต่คู่มื้อนี้มันก็คือนำคนต่อเด้ ซ้ำนี่ก็สิอยู่ในเกินบ่เกิน 40,000 นี่แม่ลูกนี่ลูกใหญ่ลูกเป็นสาวพุ่นละ ลูกก็ลูกเก่าเจริญพุ่นเด้ แม่เพิ่นก็ได้ลูกตัวที่สี่ มอไปหาตัวที่ห้าแล้วล่ะนี่ ถ้าลูกมันหลาย มันก็บ่แพงแต่ว่าควายตัวนี้มันจากต่ำแน่มันความสูง130นึง130ถ้ามันม่านแฮงต่ำลงแฮง128จ้อยถ้ามันม่าน แต่ว่ามันให้ลูกดีก็มันหนังหนาหนังหนาข้อใหญ่ นี่พี่น้องข้อเพิ่นแบบข้อหนาๆนี่แหม เขาว่าหลังปลาคอข้อปลาเข็งเพิ่นว่านี่ข้อมันสิหนาๆ คันแบบข้อจ่อยๆข้ออันแหลมๆนั่น อันหนังบางๆนั่นอย่าเอาไปเลี้ยงพี่น้องเฮ็ดก็บ่เลี้ยงก็บ่ใหญ่ ของผมมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่พามาเบิ่ง แต่ว่าก็ซื้อผิดนั่นล่ะแต่ว่าก็เลยอันผัดจะว่าพระเจ้ามันคือซื้อเลี้ยง ก็ครอบมันซื้อผิดนั่นล่ะจังสิเว้าให้หมู่ฟัง ก็มันเจอนั่นล่ะถ้าบ่เจอก็บ่ให้หมู่ฟังดอก อันหมู่นี้ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่มันมีอีกแม่หนึ่ง ซื้อมาแพงเด้ช่วงนั้น คือกันกับอันเว้าเรื่องงัวขาถกเฮาก็ไปถ่ายงัวขาถกในคอกให้เบิ่ง แต่ว่ามันเป็นจังซี่บัดเจ้าคือเลี้ยงซะว่า ก็ขอบมันถึกล่ะจังอันขอบมันซื้อมาล่ะจังเว้าให้ฟังน่ะนะ อันนี้คือกันนี่ ก็ขอบมันมีอยู่คอกแล้วมันเห็นแล้วมันจังเว้าให้ฟังนี่พี่น้อง บางคนก็มักสวนอยู่ บอกแต่หมู่บ่ให้หมู่ซื้อบัดเจ้าของมันซื้อมาเพิ่นว่า ก็มันพอแล้วล่ะจังเว้าให้ฟังพี่น้องนี่ควายตัวนี้ ไป มันเป็น ควายกระดูกเป็นควายป่าสะแงง เป็นควายข้องูสิงเห็นบ่ คำว่าข้องูสิงเนี่ยมันสิเป็นข้อน้อยๆบางเนื้อหนังบางๆ แล้วควายก็เป็นทรงกระดูก นี่ทรงกระดูกอ่างอยู่อ่างหน่อยๆหนังบาง หนังบางข้อน้อยข้อแหลมๆนี่เขาเอิ้นว่าควายป่าสะแงง ป่าสะแงงข้อไปข้องูสิง มันเลี้ยงบ่ใหญ่พี่น้องมันบ่เอาเลี้ยงแล้วมันบ่ใหญ่ ถ้าเลี้ยงบ่ดีแน่สิมีแต่กระดูกโลดนี่อย่าซื้อเลี้ยง ถือปานใดก็อย่าซื้อมันลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นี่ ถ้าเจ้าเอาแบบนี้พี่น้องนี่ นี่เป็นแม่สาวเด้อนี่ ลูกตัวมันนอนตมเมื่อกี้นี่ละนี่หนังหนา ควายหนังจันทร์เขาเอิ้น แต่ว่ามันหันตัวนี้มันเสียหาง หางสั้น หางบ่ยาว ก็ซ่างมัน ขอแต่ว่ามันได้โต มันได้หนา ความหนาอยู่ ความหนาอยู่ มันก็ส่งลูก มันให้ลูกดี แนวเพิ่นให้ลูกดี แม่เพิ่นก็ออกลูกออกมาก็ดีอยู่ นี่ อันตัวนี้มันเป็นลูกอันน่ะ หลานปังแปดริ้ว ก็พอเบิ่งอยู่ ก็พอเลี้ยงอยู่ นี่ อันนี้น้องมันนี่ อันนี้ตัวนี้ลูกเบิ่ม ลูกตัวนั้น นี่ลูกตัวต่อมานี่ ลูกตัวที่สี่นี่ นี่เป็นลูกเบิ่ม นี่เห็นบ่ มันก็เป็นหนังหนาๆ นี่แหม ถึงมันน้อยมันก็เป็นตาเบิ่ง แต่เป็นลูกเบิ่มอยู่นี่ สมเบิ่มไว้ ซื้อมาถ้ามันออกลูกจั่งซี้มันก็พอเลี้ยงอะนะ เว้าสู่ฟังพี่น้อง สำหรับมือใหม่ มันก็บ่แพงดอก ส่ำนี่ก็สิ 30,000 นี่ล่ะ บางอัน 30,000 หั่นเขาเจ้าไปขายในตลาด ก็เขาจะฮ้อง 35,000 พุ้นแหล้ว เขาก็ต่อ 30,000 ลางเทื่อเขาก็ขายให้ ลางเทื่อเขาก็บ่ขาย คือจั่งผมนี่ 30,000 ผมบ่ขายเด้ตัวนี้ เพราะว่าผมจะไปเฮ็ดแนว เพิ่งได้สองโต แต่ว่าแม่มันเป็นแม่บ้านๆ ยังบ่ได้ถูกพัฒนา บาดนี้ก็เอาเลย เอาพ่อสายพันธุ์สายพัฒนามาใส่ มันก็ออกมาได้ส่ำนี้ ก็สิได้สองตัวนี่ไว้เฮ็ดแนว ก็สิบ่ขายนั่น เขาให้ 40,000 แล้วแต่โดนแล้วบ่ขาย เพราะว่าหยัง สิเอาไว้เฮ็ดแนว สิเอาไปพัฒนาต่อ เพราะว่าโครงสร้างมันได้อยู่ หนังมันก็หนาดีอยู่ หนังหนาดีอยู่ แต่แม่นี่ก็หนังก็หนาดีอยู่ อ่างใหญ่อยู่ แต่ว่ามันตัวนี้มันเสียท้าย ท้ายมันดอม นี่พี่น้อง ท้ายมัน ท้ายบ่บาน ท้ายมันสิแบบรูปๆ เห็นบ่นะ แต่ตัวนั้นมันท้ายมันบานเนี่ยตัวนั้น ตัวนี้มันสิครบสูตร อันท้ายบักนาวตัด เห็นบ่ ท้ายเป็นท้ายควายเถิก อันนั้น อันหนังบางท้ายแหลม อันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าท้ายก็แหลม มันแต่ละตัวควายนี่ต้องเบิ่งให้สัดส่วนมันเด้พี่น้อง เบิ่งให้มันครบ เฮาไปซื้อใหม่ๆ คือผมที่แรกก็เล่นใหม่ๆ ก็บ่ค่อยเข้าใจ ก็ซื้อผิดซื้อถูกนั่นล่ะ ก็ได้แนวมาเว้าให้พี่น้องฟัง บางคนเพิ่นว่าบัดเจ้าของเขาซื้อเลี้ยง บัดผู้อื่นเพิ่นบอกบ่ให้ซื้อ เพิ่นว่าซี้นะ ก็เลยว่า <laughs> มันพอแล้ว มันบ่อยากให้พี่น้องเฮามาซ้ำรอย อันที่มันพลาดมาน่ะนะพี่น้อง ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง แนะนำผู้ที่ซื้อ ก็พอซื้อช่วงนี้ล่ะ ซื้อเลี้ยงโลด มันถูก ถ้าจักหน่อยถ้ามันขึ้นน่ะ มันจะได้ซื้อแพง สมัยผมซื้อ ผมซื้อมาโคมละแสน 200,000 มันบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง ซื้อมาแต่กี้นั่น แต่ว่าช่วงนี้พอซื้อ หันซื้อได้ช่วงนี้บ่มีหลุบ แต่ว่าพยายามซื้อให้มันเป็นแหน่ ศึกษาแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งคลิป เบิ่งเพิ่นเว้าแหน่ เรื่องควายแบบใดแบบใดก็ศึกษาในคลิปนี่ล่ะ ลักษณะควายที่ซื้อ ซื้อแบบใด หนังหนาข้อใหญ่นี่พี่น้อง แต่ว่าให้ได้เต็มสัดส่วนมันก็บ่ได้ดอกให้ครบบ่ซุอย่างบ่ได้ ท้ายมันก็บ่แหลม นี่ ท้ายมันก็ใหญ่อยู่ลูกตัวนั้นล่ะลูกแม่นางที่ดาถากดากงามๆนั่นล่ะนี่แม่มันนี่ แม่นี่ผมซื้อมา 35,000ตอนนั้นมันได้ลูกสองตัว ผมไปซื้อมามาอยู่นำผมนี่ก็ได้ลูกสอง ก็เป็นลูกตัวที่สี่นี่พี่น้อง เป็นลูกมัน แนะนำพี่น้องผู้ใดสนผู้ใดอยากเลี้ยงควาย ก็เฝ้าซื้อเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่เฝ้าซื้อแล้วมันแพงแล้วมันจะได้ซื้อควายอันแพงเลี้ยงก็ฝากพี่น้องไว้เวลาซื้อก็พยายามเลือกแน่ อย่าซื้อใส่แต่เงินหลายกั้นใจเอาพี่น้องได้ตัวเดียวซะก่อนก็ดีคือยังสิซื้อไปตัวเดียวโลดมันสิสู้ตาเราดอกควายหาตัวใดมันสิงามนั่น มันบ่ราคามันบ่ได้แพงเกินเฮาคิดดอก นี่ล่ะฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อกาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ